ตีแม่หยัง
ที่พ่อบ่อยู่เฮ็ดไหนลูก
เออ
ว่าสิไปยังไงตะวัดเปิดไปตะวัดเปิดบอลเทิน เปิดเทินนั่นมีอะไร เออ
จ้าว่างไหนลูกผ่านว่าดู
กินบ่เขาไปบ่ ไปไหมเออ ไปไหมหนูไปไหมลูกไปไหม ไปไหม
ไปไหมลูกไปไหมไปเที่ยวไหม
ไปบ่จันตะ ด่ากันยังน่ะ เว้ยเว้ย
โอ้ย
ขาคนบ่ลูกขาคนบ่ ลูกขาคนบ่ บ่น้ำเด้อลูกขาคนนี่เออ บ่น้ำเด้อลูกขาคนนี่ พี่ใส่เห็นบ่ เห็นบ่ ลูกขาคนบ่น้ำเด้อ โอ้ย
ไปไหมไปไหม บึ้นบึ้นไหมลูกไปไหม
กินไหมกินไหม
เบล
มันบอกต่อเขาดิ มันบอกต่อเขาตลอด
เบล บึ้นบึ้นไหมลูก
ไหม เบล แก้กินอะไรแก้
โอ้ยบ่สนอีหยัง